Gold spot ยังทำ all time high วันนี้พุ่งแตะ 3,674 ดอลลาร์ หลังสหรัฐปรับตัวเลข Nonfarm Payroll ลงอีก 900,000 ตำแหน่งก่อนที่ราคาจะพักตัวเพื่อรอดูดัชนีเงินเฟ้อ PPI และ CPI ในช่วงท้ายสัปดาห์นี้ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้พุธที่ 10 กันยายนนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
วันนี้เราก็เริ่มจากราคาทองคำไทยนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกลดลงไป 100 บาทนะครับ ก่อนอีกครึ่งชั่วโมงถัดมาจะประกาศปรับขึ้นมา 50 บาท ทำให้ราคาขายของทองคำแท่ง 96.5 ณ เวลา 10.00 น. อยู่ที่ 54,650 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 54,550 บาทขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 55,450 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 53,454 บาท 16 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 31.77 บาทต่อดอลลาร์ โดยราคาทองคำไทยยังถูกกดดันจากเงินบาทที่ยังแข็งค่าต่ำกว่า 32 บาทต่อดอลลาร์อยู่ โดยฮั่วเซี่ยงเฮงมองว่าราคาทองคำไทยยังอยู่ในระยะ sideway up นะครับ จากการที่ราคา gold spot ยังเคลื่อนไหว sideway แนะนำซื้อสะสมแนวรับ 54,550 บาท แล้วก็ 54,350 บาท ตัดขาดทุนหากหลุด 54,350 บาท และไปขายทองไว้ที่แนวต้านแถว 54,850 บาท แล้วก็ 55,100 บาท ส่วนภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังคงปรับตัวขึ้นทำ all time high ที่ระดับ 3,674 ดอลลาร์ ก่อนจะมาปิดตลาดที่ 3,623 ดอลลาร์ ลดลงไป 12 ดอลลาร์นะครับ โดยราคา gold spot ได้แรงหนุนหลังสำนักงานสถิติแรงงานสหรัฐได้รายงานว่าตัวเลข Nonfarm Payroll ในช่วงเดือนเมษายน 2567 ถึงมีนาคม 2568 มีจำนวนผู้ที่รับการจ้างงานน้อยกว่าที่รายงานไว้ตอนแรกถึง 911,000 ตำแหน่งนะครับ โดยยอดรวมอยู่ที่ 1,296,000 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ จากข้อมูลดังกล่าวแสดงเห็นว่าตลาดแรงงานได้มีความอ่อนแอมานานแล้วนะครับ ในช่วงที่เฟดยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ 4.25 ถึง 4.50% นะครับ ขณะที่การคาดการณ์ของ CME Fed Watch 2ยังคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ย 0.25% ในเดือนกันยายน ตุลาคม และก็ธันวาคมนี้นะครับ อย่างไรก็ดีราคาทองคำกลับมาเผชิญแรงขายทางแรงและก็แรงขายทางเทคนิคนะครับ ประกอบกับเงินดอลลาร์พลิกกลับมาแข็งค่านะครับ เนื่องจากนักลงทุนช้อนซื้อหลังจากที่ดอลลาร์อ่อนค่าลงในช่วงก่อนมาอย่างมากนะครับทำให้ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงมาปิดตลาดในแดนลบเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันเลยนะครับ ส่วนประเด็นที่ต้องติดตามในคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตพื้นฐานเดือนสิงหาคมเมื่อเทียบรายเดือนคาดว่าจะลดลงแตะ 0.3% นะครับจากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ 0.9% แล้วก็เมื่อเทียบรายปีคาดว่าจะลดลงแตะ 3.5% จากเดิมอยู่ที่ 3.7% นะครับขณะนี้ดัชนีราคาผู้ผลิตทั่วไปเดือนสิงหาคมเมื่อเทียบรายเดือนคาดว่าจะลงแตะ 0.3% จากเดือน 0.9% นะครับเมื่อเทียบเป็นรายปียังทรงตัวที่ 3.3% นะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำไทยโดยอินเตอร์โกมองว่าทางเทคนิคราคาทองคำยังเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับยังสามารถยืนเหนือเส้น trend line เส้นได้ถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวลงแรงจนทำระดับต่ำสุดที่ 3,620 ดอลลาร์เมื่อคืนนี้นะครับแต่ว่าการปรับลงของราคาทองคำถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ดัชนี RSI พุ่งทำ overbought ซึ่งการปรับฐานจะอยู่ที่ระดับ 60-180 ดอลลาร์นะครับปัจจุบันราคาลงมาแล้วกว่า 60 ดอลลาร์ถ้าต้องการสะสมพลังเพื่อไปต่อต้องปรับฐานอีกระยะหนึ่งนะครับโดยอาจจะลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ 3,580 ดอลลาร์เพื่อที่จะสะสมพลังขาขึ้นรอบใหม่และไปทำ new high ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับกลยุทธ์การลงทุนแนะนำว่ารอราคาย่อตัวเข้าซื้อที่ 3,580 ถึง 3,620 ดอลลาร์หรือว่าราคาทองคำไทยแถว 54,200 ถึง 54,500 บาทแล้วก็ไปขายที่ 3,680 ดอลลาร์หรือว่า 54,800 บาทขณะที่ YLG มองว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot ปรับตัวขึ้นทำ higher high นะครับก่อนเกิดแรงเทขายหลังราคาเข้าสู่ภาวะ overbought ทำให้ราคาเข้าสู่การพักตัวนะครับวันนี้หากการพักตัวไม่หลุด 3,578 ดอลลาร์ยังไม่เสียโมเมนตัมระยะสั้นนะครับแต่หากหลุดลงไปให้ระวังการพักตัวที่ลึกขึ้นนะครับแต่ยังคงประเมินว่าแนวโน้มหลักยังคงเป็นขาขึ้นและก็การพักตัวเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะครับผู้ลงทุนให้ขายทำกำไรหากราคาไม่ผ่าน 3,650 ถึง 3,674 ดอลลาร์พร้อมขยับ trailing stop ขึ้นมาที่ 3,600 ดอลลาร์เพื่อล็อกกำไรนะครับแล้วก็รอเสี่ยงซื้ออีกครั้งหากราคาไม่หลุด 3,600 ดอลลาร์หากหลุดลงไปให้ชะลอไปซื้อที่ 3,578 ถึง 3,536 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด 3,536 ดอลลาร์ลงไปนะครับด้าน GCAP Gold ระบุว่าทิศทางระยะสั้นของราคาทองคำยังขึ้นอยู่กับการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐทั้งตัวเลข PPI แล้วก็ CPI ในสัปดาห์นี้นะครับบริการทุนแน่รอซื้อที่ 3,594 ดอลลาร์มีรับที่ 3,594 3,587 แล้วก็ 3,580 ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ 3,575 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,647 3,653 แล้วก็ 3,659 ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้แฮปรายวันที่ 3,612 แล้วก็ 3,600 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 3,662 แล้วก็ 3,674 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลชุดแรกที่ Gold Around สรุปมาฝากกันวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับมาดูมุมมองการลงทุนเลยว่าเมื่อคืนนี้พักตัว 12 ดอลลาร์ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าสะสมแล้วหรือยังหรือว่าเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ